พี่น้อง ขอชิมสักชิ้นนะโอ้โห เห็นแล้วหิวแล้วเนี่ยจิ้มแจ่วพี่น้อง นุ่มอร่อยเลยนะ อร่อยมาก น้ำปลา เด็ดเลย สวัสดีพี่น้องวันนี้มากิน กระดูกหมูอ่อนทอดกันพี่น้อง รสดีหมักพี่น้อง ผงชูรสสัก1ช้อน น้ำตาลทราย หวานหน่อยพี่น้อง ซอสแม็กกี้ กิน ก็เรียกอะไร กระดูกหมูอ่อนอะไรใบพาดเหรอนี่น้ำมันหอยพี่น้อง ไปไทยล้างมือก่อนพี่น้อง กับข้าวบ้านๆใช้มือนี่แหละพี่น้อง ทำกินเอง1 กิโลเนี่ยกระดูกอ่อนๆเลยพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีให้น้ำตาลให้เครื่องปรุงละลาย ทำกินเองพี่น้องใช้มือนี่แหละ ล้างสะอาดแล้ว อ่อนๆเลยพี่น้องอย่าทอดให้เหลืองเลย กินกับจิ้มแจ่วเนี่ยดู อ่อนๆเลย กระดูกหมูทอด กินกันจิ้มแจ่วพี่น้อง ไปเสร็จเดี๋ยวไปหมักเอาไว้สักชั่วโมงพี่น้องแล้วเดี๋ยวมาทอดกัน มาพี่น้อง ทอดกันเลยนี่2 ชั่วโมงตาชัยหมักไว้ซี่โครงหมูอ่อน อาจจะทอด2เที่ยวพี่น้อง เที่ยวเดียวเดี๋ยวสุกไม่ทั่ว มันเยอะไง ไปแค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาทอดอีกเที่ยว ต้องทอด2เที่ยว มาดูกันพี่น้องเหลืองหอมแล้ว โอ้โห ดู กระดูก หมูอ่อนทอด น้ำปลาพี่น้อง พี่น้องดูเนี่ย เหลืองหอมเลย ไปได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวออกเลย ได้แล้วหนึ่งกระทะพี่น้องเดี๋ยวมาทอดกระทะที่สองกัน หอมเลยแหละพี่น้อง กระดูกหมูอ่อนทอด ไปทอดให้เหลืองหอมเลยพี่น้อง โอ้ย เหลืองหอมเลยพี่น้องเอ้ยมาเอาออกกันพี่น้อง เอาออกเอาออกเอาออก เสร็จเรียบร้อยกระดูกหมูอ่อนทอด กินน้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องกระดูกหมูอ่อนทอดน้ำปลาตาชัยกินกับน้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง มีแตงฟ้ากับมะเขือเทศแก้มอีก โอ้โหพี่น้องนะ เดี๋ยวต้องมี40 ดีกรีสักเป๊กสองเป๊กกับแก้มอย่างดีของตาชัย หมูนุ่มๆหอมๆเลยพี่น้องนะ ตาชัยหมักไว้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะ แล้วมาทอด เหลืองหอมอร่อยเลยพี่น้องจิ้มแจ่วทีเด็ดเลย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดกันเยอะๆพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง วันนี้กินกระดูกหมูอ่อนทอดน้ำปลากับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง